สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลครับจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ2เรื่องสำคัญในวันนี้นะครับเรื่องแรกครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับช่องทางการชำระเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมครับแล้วก็กองทุนเงินทดแทนว่ามีช่องทางการรับเงินแล้วก็จ่ายเงินอย่างไรเรื่องที่2ครับผมทางด้านของสำนักงานประกันสังคมขยายเวลาให้นายจ้างยื่นแบบหรือนำส่งเงินสมทบผ่าน e-payment ออกไปอีก7วันทำการนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับผมนะก็จะมีในเรื่องของนะครับเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับผมก็แบ่งปัน รายละเอียดครับช่องทางการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมและก็กองทุนเงินทดแทนนะซึ่งเขาก็มีตารางแจกแจงนะครับละเอียดเลยนะครับเราเริ่มจากในเรื่องของช่องทางการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมแล้วก็กองทุนเงินทดแทนผ่านธนาคารแล้วก็หน่วยบริการกันนิดนึงนะครับในส่วนของกองทุนประกันสังคมนะครับผมนะเริ่มจากนะครับช่องแรกเขาก็จะมีหน่วยงานหรือเขาเรียกว่าธนาคารที่ท่านดำเนินการตรวจสอบได้มีเยอะเลยนะครับเริ่มจากกรุงไทยนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ TTB อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็ลองดูนะครับประกอบกันนะครับไฮไลท์สำคัญนะครับท่านก็มาดูในเรื่องของแต่ละช่องก็เริ่มจากนะอันนี้เป็นสีชมพูสถานประกอบการวงเล็บม33นะครับเขาก็จะแบ่งเป็น2ช่องอีกก็คือผ่านทางเคาน์เตอร์หรือ e-payment นะครับผมนะช่องที่2นะครับใหญ่ๆก็จะเป็นนะครับผู้ประกันตนนะครับที่วงเล็บนะม39นะครับก็จะมีเคาน์เตอร์หักบัญชีเงินฝากธนาคารเห็นไหมครับนะเดี๋ยวดูกันนะแล้วก็ช่องที่3นะครับก็เป็นผู้ประกันตนม40นะครับอันนี้แบ่งเป็น3ช่องเลยก็คืออะไรครับเคาน์เตอร์หักบัญชีเงินฝากธนาคาร mobile app นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับถ้าเราเริ่มจากสถานประกอบการม33เนี่ยนะครับถ้าเป็นเคาน์เตอร์เนี่ยเห็นไหมเขาติ๊กถูกไว้2ส่วนนะครับข้างหน้าก็จะระบุว่าอ๋อถ้าผ่านเคาน์เตอร์เนี่ยผ่านที่กรุงไทยนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ดูตรงนี้ประกอบหรือถ้าเป็น e-payment เนี่ยโอ้โหยาวเลยนะครับผมนะท่านนะยาวเลยนะครับ นะฮะนี่เป็นตัวอย่างนะท่านลองดูประกอบนะครับขีดถูกแสดงว่าดำเนินการจ่ายได้ในหน่วยบริการนะครับหรือธนาคารดังกล่าวนะครับส่วนม39นะครับผมถ้ามีเคาน์เตอร์นะครับก็จะมี2ส่วนด้านบนนี้นะครับนะก็จะมีในเรื่องของกรุงไทยกับกรุงศรีนะครับอันนี้หลักๆนะครับส่วนในเรื่องของม39ที่หักบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับผมก็มี1มี2มี3มี4มี5มี6นะครับผมลองดูประกอบนะลองดูประกอบนะครับต่อมาครับม40ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับก็2ธนาคารดังว่า แล้วก็หักบัญชีนะครับผมเงินฝากธนาคารนะครับผมก็เท่ากัน6รายการแต่ว่าเขามีเพิ่ม mobile app นะครับผมซึ่งอยู่ข้างล่างสุดเลยก็คือผ่าน Shopee Pay นะครับนะแอป Shopee นะครับผมจริงๆเนี่ยนะครับผมถ้าผ่านนะครับ mobile app ได้หลายๆธนาคารเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะลองปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านหรือนะครับประชาชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับส่วนมากเขาก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน Mobile Banking เนาะของแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับผมอันนี้ฝากไว้นะครับนะถ้าสมมุติว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับพัฒนาในรูปแบบของแอป mobile หรือ mobile app ของธนาคารต่างๆเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่าแนะนำกันนะครับต่อมาครับนะในเรื่องของกองทุนเงินทดแทนนะครับก็มีด้วยกันในเรื่องของหน่วยบริการเนี่ยครับผมก็มี4หน่วยบริการนะลองดูกันนะครับหรือในเรื่องของ e-payment นะครับผมอันนี้ก็มีตามติ๊กถูกนะตามติ๊กถูกนะครับผมตามนี้เลยนะครับลองตรวจสอบดูนะครับต่อมานะครับในเรื่องของช่องทางการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมแล้วก็กองทุนทดแทนนะครับนะผ่านธนาคารซึ่งนะครับข้างบนนะเขาก็จะมีในเรื่องของการโอนผ่านธนาคารนะครับเริ่มจากในเรื่องของกรุงไทยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไล่มาตามลำดับนะอันนี้ธนาคารจะอยู่ด้านบนละที่เป็นคอลัมน์ด้านบนนี้นะครับในส่วนของม33และม39ที่โอนผ่านธนาคารก็เก็บหมดเลยนะอันนี้ก็สามารถดำเนินการจ่ายได้หมดนะตามธนาคารที่นะครับระบุไว้ด้านบนนะครับส่วนม40ที่โอนผ่านธนาคารนะครับก็มีแค่กรุงไทยกรุงศรีนะครับออมสินแล้วก็ธกส.เท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมันเล็กมากนะขอรับเงินทดแทนกองทุนนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่ขอได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกรุงศรีนะครับออมสินหรือธกส.ตามลำดับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะนะครับในเรื่องแรกนะครับหรือท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วน 1506 ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตแบ่งปันนะครับในเรื่องของช่องทางการรับเงินหรือจ่ายเงินนะกองทุนประกันสังคมแล้วก็กองทุนเงินทดแทนมีตารางแจกแจงในเรื่องของหน่วยธนาคารหรือหน่วยบริการตามแต่นะครับมาตราของประกันสังคมตามนี้นะครับผมก็ลองตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับนั่นคือเรื่องที่1นะครับส่วนเรื่องที่2นะครับผมทางด้านของสำนักงานประกันสังคมขยายเวลาใช่ไหมครับให้กับนายจ้างเนี่ยยื่นแบบและนำส่งเงินสมทบผ่าน e-payment นะครับออกไปอีก7วันทำการซึ่งก็นับจากวันที่พ้นกำหนดนะวันที่15ของเดือนที่มีการหักเงินสมทบไว้นะครับการขยายนะครับเวลารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการให้ประโยชน์กับนายจ้าง ที่อาจได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับการยื่นแบบรายการผ่าน e-payment ยังช่วยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับนายจ้างสามารถยื่นแบบรายการได้สะดวกลดขั้นตอนแถมยังปลอดภัยจากโรคระบาดมากขึ้นอีกด้วยนะครับโดยมีผลตั้งแต่เดือนมกราคม 65 ถึงเดือนธันวาคม 2566 เลยนะครับนายจ้างสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือจังหวัดหรือสาขาทั่วประเทศครับหรือสามารถโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับเบอร์ 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่เว้นวันหยุดราชการนั่นเองนะครับนี่คือ 2 เรื่องสำคัญที่นำมาอัปเดตนะครับจากทางด้านของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานแจ้งให้กับประชาชนนะในมาตรา 33 39 และมาตรา 40 นะครับรับทราบข้อมูล 2 เรื่องสำคัญประมาณนี้นะครับเอาละแล้วถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของประกันสังคมหรือสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคมเนี่ยก็จะมาอัปเดตกันนะครับยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของผู้ที่อยู่ในอาชีพกลางคืนนะครับที่ได้รับเงินเยียวยานะครับประกันสังคมนะก็อย่าลืมครับในเรื่องของการอัปเดตสถานะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งถ้าตามข้อมูลเนี่ยโหมีการอัปเดตต่อเนื่องเลยนะครับในระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เขาเรียกว่าอะไรครับดำเนินการถูกต้องตรงตามเงื่อนไขท่านก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนสถานะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งนะครับผมในเรื่องของข้อมูลล่าสุดที่จะมีการโอนเนี่ยก็วันพรุ่งนี้คือวันที่2มีนาคมนะสิ่งที่สำคัญสำหรับใครที่เปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวเนี่ยท่านก็อย่าลืมดำเนินการนะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้พร้อมนะครับทางด้านของสำนักงานประกันสังคมนะครับก็จะมีการโอนเงินให้ตามรอบเวลาของธนาคารนะครับผมก็เริ่มจากตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าๆเป็นต้นมาไปจนถึงประมาณช่วง6โมงเช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าธนาคารของท่านที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยเป็นธนาคารอะไรนะครับผมก็อย่าลืมตรวจสอบเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่ยังสถานะสีแดงอยู่นะครับแล้วก็ดำเนินการตรงตามเงื่อนไขแล้วก็รออัปเดตกันต่อเนื่องกับระบบข้อมูลในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าครั้งต่อไปก็จะมีการอัปเดตแบบนี้ให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบข้อมูลกันเป็นระยะระยะนะครับผมหรือถ้ามีโครงการอื่นใดที่เกี่ยวข้องก็จะมาแบ่งปันอย่างนี้ต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ